สวัสดีครับ วันนี้จะได้บรรยายเกี่ยวกับ บทบาท การเผยแผ่ธรรมของหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน ในตอนที่ว่าด้วย แนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงพุทธ วัดเพลินเพชร ตำบลกระทุ่มล้ม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคมโลก ตอนที่ 2 ซึ่งภายในวัดเพลินเพชร มีรูปปั้นของหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน 2 องค์ใน2อิริยาบถ สังเคราะห์จากองค์ประกอบของการท่องเที่ยว ของดิกแมน กรมการศาสนา และสุรศักดิ์ศิลาวนา ได้เป็น CA 1S และ 1F พบว่า ใน องค์ประกอบที่ 2 เป็นองค์ประกอบเกี่ยวกับ สิ่งอำนวยความสะดวก วัดเพลินเพชร มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ซึ่งสามารถตอบสนองต่อความต้องการของนักท่องเที่ยวได้ ได้แก่ มีที่จอดรถภายในกว้างขวาง ป้ายบอกเส้นทางเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยว ป้ายแสดงคติธรรม สถานที่ให้บูชาวัตถุมงคล ร้านจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งตั้งขายหน้าวัด และรถเร่ขาย ซึ่งเข้ามาขายภายในวัด ห้องสุขาที่สะอาดเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวทั่วไป มีอยู่หลายแห่ง ศาลาที่นั่งพักผ่อนมีหลายหลัง มีป้ายบอกถึงเขตความรับผิดชอบ เรื่องความสะอาดและรายชื่อของพระภิกษุที่รับหน้าที่ แต่ไม่มีป้ายบอกข้อมูลประวัติวัด มีแต่ป้ายไวนิลบอกข้อมูลเกี่ยวกับแผนผังของวัด ในส่วนที่ยังต้องพัฒนา คือ วัดเพลินเพชร ยังมีห้องสุขา ที่มีราวจับสำหรับนักท่องเที่ยว ที่เป็นผู้สูงอายุและผู้พิการยังไม่เพียงพอ ต้องมีการจัดสร้างเพิ่มขึ้น เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว ที่เข้ามาท่องเที่ยวภายในวัด และจัดหากระถางธูปเทียนบูชา และเครื่องสักการะ รูปปั้นหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ในสององค์ ในสองอิริยาบถ ไว้ด้านหน้าอาสมให้เพียงพอ เพื่อรองรับผู้ศรัทธาในบารมีธรรมหลวงปู่สวง ซึ่งจะมาจากทั่วทุกสารทิศ องค์ประกอบที่ 3 เป็นองค์ประกอบด้านการเข้าถึง ที่ตั้งของวัดเพลินเพชรอยู่ไม่ไกลจากเส้นทางหลักในการคมนาคม ไปสู่แหล่งท่องเที่ยว ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนบุคคล และรถประจำทาง เป็นถนนเพชรเกษม ทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข 3310 ซึ่งก็คือถนนพุทธมณฑลสาย 4 มีรถปอสาย 170 เส้นทางที่ผ่านใกล้ๆของ ซอยกระทุ่มล้ม 19 ทางหลวงหมายเลข 3410 3414 ซึ่งก็คือถนนพุทธมณฑลสาย 5 ปากทาง สาย 5 ถนนเพชรเกษม มีรถสองแถวเข้าไปถึง ทำให้นักท่องเที่ยวได้รับความสะดวกในการเข้าถึง เหมาะต่อการเดินทางท่องเที่ยว ในปัจจุบันนี้นักท่องเที่ยวที่ยังไม่ชำนาญเส้นทาง สามารถขับรถตาม Google Map โดยเลือกที่หมายปลายทางเป็นวัดเพลินเพชรได้ ในส่วนที่ยังต้องพัฒนาก็คือ พื้นถนนภายในซอย กระทุ่มล้ม 19 ยังไม่ราบเรียบ ต้องระมัดระวังในการเดินทาง องค์ประกอบด้านที่ 4 เป็นองค์ประกอบด้านกิจกรรม วัดเพลินเพชร มีกิจกรรมซึ่งมีความหลากหลาย และตรงกับความต้องการของนักท่องเที่ยว ได้แก่ กิจกรรมการปฏิบัติธรรม เช่นการฟังธรรมเทศนาทุกวันพระ การเจริญพุทธมนต์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เป็นต้น กิจกรรมการสืบทอดพระพุทธศาสนา เช่น การสร้างอุโบสถหลังใหม่ งานกฐิน กิจกรรมสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยวิถี5 ส วัดประชารัฐสร้างสุข เป็นต้น กิจกรรมสันทนาการ เช่น งานประจำปี เทศกาลนมัสการปิดทองหลวงพ่อเพชร วันสงกรานต์ งานลอยกระทง เป็นต้น กิจกรรมการเข้าร่วมพิธีกรรม เช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา วันตักบาตรเทโวโรหนะ เป็นต้น กิจกรรมการเป็นที่พึ่งทางใจ เช่น การถวายสังฆทาน การบวงสรวง รูปปั้นหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน 2 องค์ใน2อิริยาบถ เป็นอิริยาบถจับศีรษะให้พร กับถือต้นกล้าข้าวน้ำดี ซึ่งชาวบ้านขออนุญาตทางวัด จัดสร้างและนำมาประดิษฐานไว้ที่วัด และก็การบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณและท้าววิรูปักษ์ในฐานะเป็นเทพสาวก ซึ่งชาวบ้านขออนุญาตทางวัดเป็นต้น ในส่วนที่ยังต้องพัฒนาคือกิจกรรมต่างๆ ที่ทางวัดอนุญาตให้จัดทำขึ้น ให้มีการบูรณาการหลักธรรมคำสอน ที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตแก่นักท่องเที่ยวเข้าไปด้วย เช่น การขอพรรูปปั้นหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน ให้ยึดปฏิบัติตามคำสอนของหลวงปู่สวง ได้แก่ ออยเตียนสลูน แปลว่าให้ทานมีความสุข ออยเพิ่มพูน แปลว่าบุญเพิ่มพูน บายตักเจีย แปลว่าข้าวน้ำดี และนักเกิลมูกาย แปลว่า อยากได้ให้ทำเอง เป็นต้น ทำให้กิจกรรมการเป็นที่พึ่งทางจิตใจนี้ เป็นการสร้างความสะอาด ความสงบ และความสว่างขึ้นในจิตใจของนักท่องเที่ยว ที่เข้าไปกราบไหว้ขอพรสักการะบูชา ขอจบการบรรยาย เกี่ยวกับ บทบาทการเผยแผ่ธรรมของหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน ในตอนที่ว่าด้วยแนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงพุทธ วัดเพลินเพชร ตำบลกระทุ่มล้ม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคมโลก ตอนที่ 2ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ